สวัสดีครับเราช่องปั๊บแอนนิง Channel
ตีตาไว้
ตอนนี้เราอยู่กันที่ ตัตตะภูมิ
มีใจ
พอดีตอนผมอยู่ ตอนนี้ผมกำลังขึ้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งแล้วนะครับ หรือว่ามหนึ่งผมจะมาเรียน ที่นี่ นี่ครับ นี่ครับทุกคนที่แสดงในเรื่อง ในเรื่องแวมไพร์ คนนี้เป็นคนถูกแวมไพร์กัด ยังจำได้อีก เราขอเลื่อนเราคิดเรื่องหนังไว้แล้วใช่ไหมน้องไมค์ คิดชื่อตัวละครไว้แล้วแต่ว่า ไม่รู้มีจะมีใครมาไหมตอนสงกรานต์ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายกันอีก เดี๋ยวเราจะย้อนหนัง ตอนเก่าๆให้ดูกันอีก ถ้ามี ของ ที่เป็น challenge สนุกสนุกเดี๋ยวเรา เราก็จะจับมาให้ดู เราก็จะทำเกมด้วย น้องไม้เขินจังลาวเลยน้องไม้ เอ๊ะ น้องไม้เขินนี่จากคิดดูนะน้องไม้ไม่ต้องการนี่ อย่าลืม กด ติดตามและกด subscribe แล้วก็ถ้ามีกด subscribe ครบ หนึ่ง หนึ่งร้อย subscribe หรือว่าการติดตามมาหนึ่งร้อยคน คนที่ติดตามหนึ่งร้อยคน แล้วก็ เราจะฉลองกันเมื่อ YouTube เราครบหนึ่งร้อยคนกันในช่อง แล้วก็จะทำต่อต่อไปอีก อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วครับ